สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันอังคารนะคะ มาดูกันเนาะหัวข้อนี้จะเป็นมหาเสน่ห์ของคนวันอังคารนะคะ มาดูซิว่าคุณมีมหาเสน่ห์อะไรที่ทำให้คนอยากรู้จักคุณ อยากเข้าใกล้คุณนะคะ อยากเป็นเพื่อนเป็นคนรักคุณอะไรแบบนี้นะ มาดูกันขอพลังงานกันเลยนะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ มา พลังงานของคนเกิดวันอังคารมาดูนะ คุณมีมหาเสน่ห์อะไรในตัวนะคะ โอ้โห ใบแรกเลย positive outlook นะคะ คนที่เกิดวันอังคารน่ะ คุณเป็นคนที่ แม่หมอมองว่าฉลาดมากนะ ถ้าคุณเป็นคนที่เปิดใจนะ เปิดใจเรียนรู้ เปิดใจที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ รับรู้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ไพ่ใบนี้น่ะ มันบ่งบอกถึงในการ เขาเรียกว่ารู้รอบนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเปิดใจนะ คุณจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณจะมีความรู้เยอะมากอะความรู้รอบตัว รู้หลายศาสตร์ รู้หลายวิชาแบบนี้เป็นต้น นะคะ สำหรับบางคนคุณเปิดแล้วอะถ้าคุณเปิด เปิด เปิดแล้วนะ แม่หมอบอกเลยว่าคุณจะมีความรู้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะด้านไหนแบบใด บางครั้งมันเป็นความรู้ด้านสังคมก็ได้ คุณสามารถเรียนรู้สังคมหลายๆสังคมแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณโอเพนคุณรู้โลกกว้างแบบนี้เป็นต้น อะไรที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนจุดไหนอะไรยังไง คุณจะรู้ได้หมดแบบเนี้ย เออ ค่อนข้างมีปัญญามากนะ มีดอกบัวสองสองดอกเห็นไหมนะคะ positive outlook คือการคิดบวกด้วยนะคะ การคิดบวกเพราะอะไรรู้ไหมว่า แม่หมอมองว่าคนวันอังคารคุณอาจจะเจอคนหลายๆสังคม หลายๆกลุ่ม หลายๆประเภท หลายๆอาชีพ หลายๆวิชาการแบบนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งคุณเปิดใจเนี่ยนะคะ มันจะกลายเป็นว่าทำให้คุณเป็นคนที่รอบรู้นั่นเองนะคะเสน่ห์ของคุณอยู่ตรงนี้แหละนะ มาดูกันต่อนะคะ เสน่ห์มหาเสน่ห์ของคนที่เกิดวันอังคารคืออะไรอีก Guidance นะคะ ตัวคุณเองมีในเรื่องของเสน่ห์ เสน่ห์ผู้ใหญ่รักนะคะ ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแบบนี้เป็นต้นนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยแค่อ่อนน้อมถ่อมตนเท่านั้นเองนะ คนวันอังคารนะคะ แค่คุณอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ท่านก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อ้าแขนน่ะ อ้าแขนรับคุณอยู่แล้วนะคะ คุณอยากขอความช่วยเหลืออะไรอ่ะนะคะ ท่านรักคุณอยู่แล้ว ท่านพร้อมที่จะให้คำปรึกษา ให้โอกาสนะ ทุกอย่างให้กับคุณเลยนะ ให้การประคับประคองชีวิตคุณทุกอย่างเลย รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังรักคุณเลยนะ แม่หมอพูดตรงนี้เลย นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังเมตตาคุณเลย คนวันอังคาร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แค่คุณอ่อนน้อมถ่อมตนเท่านั้นเองนะคะ รู้จักกับไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์แค่นี้เองแม่หมอบอกเลยว่าชีวิตคุณจะดีมากนะคะ เนี่ยมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองมากเลยทีเดียวนะคะเออเสน่ห์มีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เป็นเสน่ห์เมตตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ อ่า personal transformation นะคะ <laughs> เสน่ห์ของคุณคือรู้โลกกว้างนั่นเอง คือคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม เวลาคุณเข้าใจอะไรอ่ะ คุณจะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง เวลาเวลาคุณเรียนรู้อะไรเนี่ย คุณก็จะเรียนรู้สิ่งสิ่งนั้นได้อย่างลึกซึ้งด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่มันมีความแตกต่างกันออกไป ความทันสมัยโลกออนไลน์แบบนี้เป็นต้นนะคะ การสื่อสารของคุณแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม คุณเป็นคนที่ปรับตัวค่อนข้างเร็วกับกับภาวะการเปลี่ยนแปลงรอบตัวคุณด้วยนะคะ อ่า จะเป็นแบบนั้น โอ้ spiritual practice นะคะ ในเรื่องของการสื่อจิตเซนส์สัมผัสจิตวิญญาณนั่นเอง คุณวันอังคารบางคนสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะคะ อ่า สื่อศักดิ์สิทธิ์ สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวคุณเองอ่ะเป็นนักพัฒนา คุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง พัฒนาในเรื่องของความรู้ความสามารถต่างๆนานา แล้วเป็นคนที่ชอบฝึกฝนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสำเร็จเพื่อชัยชนะแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือเสน่ห์ของคุณเลยนะ วันอังคาร เป็นคนที่หมั่นเรียนรู้มากๆนะ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ ที่มันจะสามารถนำคุณไปสู่ความสำเร็จนั่นแหละ อืม จะเป็นแบบนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ เสน่ห์ของคนวันอังคารคือการทำจิตให้สงบนะคะ อ่า เพราะอะไรคนวันอังคารที่แม่หมอเปิดมาเนี่ยค่อนข้างแรงนะวันอังคารน่ะนะ เพราะฉะนั้นแล้วทำจิตให้สงบหรือมีสมาธิให้มากๆ อยู่กับปัจจุบันให้มากๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคุณจะดูแบบดูดีมากๆเลย มันเป็นบุคลิกด้วยนะคะ บางคนถ้าอารมณ์แรงหรือโมโหโทโสโหฟาดหูเหวี่ยงเนี่ย ฟาดงวงฟาดงาแบบเนี้ยนะคะ บุคลิกมันจะอีกแบบนึงกับคุณลองเห็นสิคนข้างๆนั่งนิ่งมากเลยนะคะ นั่งนิ่งสงบกายสงบวาจามากเลย คุณดูว่าอันไหนมีมหาเสน่ห์มากกว่ากันเนี่ย เราก็จะดูออกได้เลยนะคะ บางครั้งเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมาหรือไพ่ที่ขึ้นมาก็จะเตือนด้วยนะคะ อืม แต่ถ้าคนไหนที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วแม่หมอบอกเลยว่าดีเลิศนะคะ เออ ดีเลิศ มาดูต่อนะคะ โอ้โห spiritual quest นะคะ ดีอะนะ <laughs> ขึ้นมาติดกันเลยนะคะ อ่า คนที่เกิดวันอังคารคุณเป็นคนมุ่งมั่นนะ เวลาคุณเดินคุณจะเดินไปข้างหน้า คุณจะก้าวไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ เป็นคนเด็ดเดี่ยวคนหนึ่ง เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจไปข้างหน้าแบบนี้เป็นต้น เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่ถอยหลังนะ อืม เป็นคนไม่ถอยหลัง เป็นคนกล้าที่จะลุย กล้าที่จะเดินในสิ่งที่ความสำเร็จอะในในในสิ่งที่คุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อะเออ นั่นแหละ หรือว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหน คุณมักจะแบบตั้งเป้าหมายแล้วพุ่งไปเพื่อให้สำเร็จในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เป็นคนมุ่งมั่น เป็นคนมุ่งมั่นนะ เสน่ห์คืออยู่ที่ความมุ่งมั่นนั่นเองนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ มาดูต่อนะ Bright นะคะ โอ้โห แข็งแกร่งมากๆวันอังคารนะคะ ตบมือให้สมกับเป็นวันอังคารจริงๆ เป็นคนที่ขับเคลื่อน เป็นคนที่ไม่อยู่เฉยนะคะ ถ้าจะทำอะไรแล้วลุย จะเป็นอย่างนั้นเลยนะ ลุยเลยนะ ไม่กลัวไม่หวาดหวั่นอุปสรรคอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าชัยชนะหรือความสำเร็จมันอยู่ข้างหน้าคุณลุยอย่างเดียวนะ คุณไม่สนอุปสรรค คุณจะเป็นคนอย่างนั้น เป็นคนที่ชอบเดินทาง ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่นะคะ ชอบทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาขับเคลื่อนชีวิตตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน นะคะ อ่า มาดูต่อค่ะ prosperity นะคะ prosperity เสน่ห์ของคุณคือความลุยนั่นเองนะ ลุยไปข้างหน้า ความร่ำรวยนะคะ แม่หมอมองว่าคนวันอังคารเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ หรือว่าการเงินค่อนข้างดี มีโชคมีลาภแบบนี้ก็ได้ แต่อีกมุมหนึ่งที่แม่หมอเห็นนะ ต่อให้คุณไม่มีเงินนะ แต่บุคลิกคุณมันเหมือนคนมีเงิน <laughs> บุคลิกดูรวยเข้าใจปะคนวันอังคาร <laughs> บุคลิกดูมีตังค์ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วแบบว่าหุ่นพุงพุยๆนะ แบบมีพุงหน่อยอะนะคะ คุณจะดูเหมือนอาเซียนั่นแหละ ต่อให้คุณไม่มีเงินอะแต่คุณก็จะดูเหมือนเหมือนคนมีตังค์อะเออคนมีจะมีอันจะกินแบบนี้เป็นต้นนะคะอืมต่อให้คุณเป็นผู้หญิงก็ตาม อาจจะเป็นคนที่แต่งตัวสวยเครื่องประดับดูดีหน่อยนะ เสื้อผ้าหน้าผมดูดีมีราคาหน่อยอะไรแบบนี้ก็ได้ ต่อให้ไม่มีราคาก็ดูแพงอยู่ดีนะคะ เพราะไพ่นี้มันเหมือนกับ ไพ่แห่งความสำเร็จและความร่ำรวยนะคะ จะเป็นประมาณนั้น อืม บางคนก็แต่งตัวหรูไปเลยแบบนี้ก็ได้นะ เออ มีตังอ่ะ ถ้ารวยอยู่แล้วก็คือแต่งหรูไปเลยนะ คุณก็อันนี้ก็คือเป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดเสน่ห์ของคุณแบบ แรงมากๆด้วยนะคะ ดูหรูหราดูรวยอะไรอย่างเงี้ย relaxation นะคะ คนวันอังคารนะคะ คุณเป็นคนที่รู้จักผ่อนคลายตัวเอง เขาเรียกอะไรรู้จักในเรื่องของการชาร์จพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ หรือเวลาคุณเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ คุณก็จะรู้จักในเรื่องของการหยุดพักบ้าง ไปชาร์จพลังงานบวกบ้าง แต่บางครั้งไพ่ก็เตือนด้วยเหมือนกันว่าถ้าเมื่อไหร่ที่อารมณ์มันแรงมากๆ มันเหนื่อย มันล้า มันเกิดปัญหาขึ้นมาในชีวิต ให้ไปชาร์จพลังงานบวกซะนะคะ พลังงานบวกคือพลังเสน่ห์ด้วยตัวหนึ่งเลยนะ คนเราถ้ามีแต่พลังงานลบๆอะสังเกตดูดิ พลังงานร้อนๆอะมันไม่มีเสน่ห์นะคะ อืม เช็คเช่นเดียวกันพลังงานบวกเป็นพลังงานเสน่ห์ด้วยนะคะ อืม มาดูต่อนะ fulfillment โอ้โห คุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองจริงนะ คุณพยายามเรียนรู้นะคะ สิ่งที่คุณอยากรู้ อยากเรียน อยากประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วเวลาคุณเรียนรู้ คุณจะเรียนได้รู้ได้ลึกซึ้งด้วยนะคะ คุณไม่ได้เรียนรู้ได้แค่แบบฉาบฉวย แต่เวลาคุณเรียนรู้ คุณจะเรียนรู้ได้แบบลึกซึ้ง ถึงแก่น เข้าใจถึงปัญหา ถึงประโยชน์ ถึง ข้อแก้ไขอะไรต่างๆ นานาในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจ แบบนี้เป็น หรือในเรื่องของการเรียนแบบนี้เป็นต้นนะคะคุณเป็นคนที่มีในเรื่องของการพัฒนาปัญญาตัวเองเสมอๆ อืม เป็นคนที่ชอบวางแผนด้วยสำหรับบางคนบางท่านวางแผนเก่งด้วยนะเออคิดวางแผนเก่งเออเขาเรียกอะไรนะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะคะอืมเป็นคนชอบเรียนรู้ เพื่อเอามาพัฒนาหรือเอามาเติมเต็มนะคะในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะ Capacity to love นะคะสุดยอดไพ่ใบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่รักตัวเองนะคะรักตัวเองแล้วก็พยายามหาความสุขเอาใจใส่ตัวเองเป็นหลักเลยนะคะคนเรามันต้องรักตัวเองก่อนนะก่อนที่จะไปรักคนอื่นนะถ้าไม่รักตัวเองก็ไปรักคนอื่นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองก่อนเลยแบบนี้เป็นต้นนะคะอืมแล้วก็เป็นคนที่มีหัวใจที่จะสามารถรักคนอื่นได้ด้วยนะคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ดีจังมาดูกันต่อนะคะที่ไพ่อัปสรานะคะไพ่อัปสราคือไพ่นางฟ้านะคะอัปสราแปลว่านางฟ้ามาดูกันต่อนะคะว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรนะเกี่ยวกับมหาเสน่ห์ของคนที่เกิดวันอังคารมาดูกันนะ โอ้ใบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะใบที่สามสิบสามโอ้โหอังคารมาเบิ้ลเบิ้ล <laughs> ใบที่สี่สิบสองนะคะใบที่ยี่สิบเก้าแล้วก็ใบที่เจ็ดสิบสองโอเค มาดูกันเลยนะคะคนที่เกิดวันอังคารนะคะห้าวหาญกันเลยทีเดียวแหละนะวันอังคารเป็นคนไม่ยอมแพ้ใครแล้วเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆคุณเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองหรือระแวดระวังตลอดเวลาแบบนี้เป็นต้นนะคะอืม นะคะจะเป็นจะเป็นแบบนั้นอ่ะจะออกแนวแบบ สายพิฆาตไหม <laughs> เป็นไพ่นี้หมายถึงความเข้มแข็งนะเออหมายถึงความเข้มแข็ง นะคะแล้วก็เป็นคนที่ระวังอันตรายนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะอืม แล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจใครนะไม่ไว้ใจใครเลย แบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณเป็นคนที่เอ่อบางครั้งมันเป็นเหมือนสองบุคลิกอ่อนนอกแข็งในหรือแข็งนอกอ่อนในนะ อืมเวลาอารมณ์อ่อนไหว ก็มีนะคะอ่อนไหวเพ้อฝันจินตนาการแบบนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่แข็งอย่างเดียวนะคะคำพูดคำจาของคุณยังเป็นคนที่น่ารักซะด้วยสำหรับคนวันอังคารบางคนรูปร่างหน้าตาสวยหล่อก็มีนะอืมมีเหมือนกันแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วจะออกแนวแบบ แข็งแกร่งมากกว่านะคะออกแนวแข็งแกร่งออกแนวห้าวๆหน่อยมันไม่เชิงว่าห้าวนะแต่มันแข็งแกร่งเออมันเป็นแบบนั้น นะคะ ออกแนวลุยแนวลุยแนวแข็งแกร่งแต่แนวที่จะแบบบางคนบางบางคนเท่านั้นนะบางคนก็เป็นคนที่พูดจาเจ้ยแจ้วมีนะพูด <coughs> คำพูดคำจาเนี่ย คือพูดเก่งนะคะพูดเก่งหาคำพูดเนี่ยหาเงินหาทองเก่งคำพูดมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดมากๆแบบนี้เป็นต้นนะคะการค้าการขายนะเก่งมากๆถ้าใช้ในเรื่องของคำพูดนะหรืองานอะไรก็ได้ที่คนวันอังคารใช้คำพูดจะเก่งมากๆอืมต้องบอกอย่างนี้เลย นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะแม่หมอมองว่า รูปลักษณ์ภายนอกคุณก็ดูดีด้วยแหละ บางคนเน่ะเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของการแต่งตัว เออ คนวันอังคารถ้าเข้าใจในเรื่องของการแต่งตัวจะดูสวยดูหล่อเลยนะ อืม จะเป็นแบบนั้น นะคะ วันอังคารบางคนเป็นคนเซ็กซี่นะ แต่เซ็กซี่เนี่ยไม่ได้เซ็กซี่แบบออกแนวเซ็กซี่หวานๆหรือเซ็กซี่ยั่วยวน มันของคุณนะมันจะเป็นเซ็กซี่แบบ เซ็กซี่แบบทะเยอทะยาน หรือว่าเซ็กซี่แบบเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนึกคำพูดไม่ออก เซ็กซี่แบบเผด็จการอะ <laughs> จะบอกว่าไง คือมันลุยอะเออมันออกแนวแข็งแกร่งอะเซ็กซี่แบบเออแข็งแกร่งนะคะ ดูแกร่งแกร่งลุยลุยเออจะออกแนวนั้นเลยนะ อังคารจะเป็นแบบนี้ ถ้าเซ็กซี่จะเป็นเซ็กซี่แบบนั้น แล้วตัวคุณส่วนใหญ่มักเกี่ยวข้องกับ มันเป็นเสน่ห์ลึกลับ หรือเกี่ยวข้องกับพวกจิตวิญญาณ เออ จิตวิญญาณ ความลึกลับต่างๆ นานาแบบนี้ คุณมักมีในเรื่องแบบนี้เนี่ย ไพ่สองใบนี้ติดกัน เห็นไหม เกี่ยวกับความลึกลับ ลึกลับทั้งนั้นเลย นะคะ หรือเป็นเสน่ห์เกี่ยวกับความน่าค้นหานั่นเอง อืม นะ คุณจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์น่าค้นหา ดูลึกลับ ดู ดูมีอะไรอ่ะ <laughs> มันจะเป็นแบบนั้นอ่ะนะคะ มาดูกันต่อนะ เออ วันอังคารออกแนวแข็งแกร่งนะคะ มาดูกันต่อค่ะ มหาเสน่ห์ของคนที่เกิดวันอังคาร โอ้ ใบที่หกสิบเก้านะคะ คำพูดมาเลยนะ คำพูดน้ำเสียง ใบที่สามสิบห้า ใบที่สี่สิบ ใบที่สี่สิบเก้า แล้วก็ใบที่สามสิบเจ็ด <coughs> คนวันอังคารเป็นคนที่อดทนอยู่เหมือนกันนะ บางครั้งเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน บางครั้งอยู่ในสถานการณ์ที่ มันบีบคั้น มันย่ำแย่นะคะ แต่คุณก็อดทน อดทนสูงมากๆ ต้องบอกอย่างนี้เนี่ยเสน่ห์ของคุณบางครั้งคือความอดทนด้วย อดทนที่จะอยู่กับมันให้ได้ แม้ว่าสถานการณ์รอบข้างบางครั้งเนี่ย มันโคตรที่จะแบบน่ากลัวเลย มันเหือดแห้ง มันเว้งว้าง ไม่มันเวิ้งว้าง หรือมัน มันรู้สึกยังไงอะ มันแห้งแล้งไปหมด มันเหี่ยวเฉาไปหมด มันไม่มีชีวิตชีวา แต่คุณก็อดทนที่จะรอให้เวลานี้มันผ่านไปได้ เขาเรียกอดทนได้ มีความอดทนสูงนะ อืม จะเป็นแบบนั้นเลย นะคะ คนวันอังคารนะบางครั้งอะ บางครั้งนะ คุณก็แม่หมอมองว่า <laughs> คุณก็น่าสงสารเหมือนกัน บางครั้งช่วงที่คุณหมดไฟจริงๆอะ คือคุณเป็นคนที่อดทนมากนะ แล้วก็ลุยมากนะ แต่บางครั้งอะคุณเจอกับสถานการณ์ที่มัน มันแย่แบบหนักมากๆอะ คุณก็ทรุดได้เหมือนกัน แต่ถามว่าอดทนไหม ยังอดทนอยู่ มันจะเป็นอย่างนั้นอะ แล้วก็บางครั้งคุณก็ต้องการในเรื่องของกำลังใจนะคะ เอ่อ ต้องการกำลังใจเหมือนกัน หรือว่าบางครั้งก็ต้องการ ต้องการให้ ให้คนมาสนับสนุนคุณบ้างอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติในตัวนะคะ เออเป็นคนที่มีความธรรมชาติในตัวไม่ค่อยที่จะ เอ่อปรุงหรืออะไรมากมายเท่าไหร่นักนะอืมหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง บางคนนะ คนวันอังคารเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ เออชอบธรรมชาติ ชอบการผจญภัยแบบเนี้ย ชอบอะไรลุยๆอ่ะนะ เอ่อการผจญภัย การอยู่ไม่ติดที่ชอบเดินทาง ชอบริเริ่มทำนั่นทำนี่ตลอดเวลานี่ก็คือเสน่ห์ของคนวันอังคารคือความไม่อยู่เฉยด้วยนะคะ แล้วคำพูดของคุณนี่มีเสน่ห์เหลือร้ายเลยต้องพูดคำนี้ใบหกเก้ามา เป็นเสน่ห์ความลุ่มหลงในเรื่องของคำพูดคำจา ในเรื่องสติปัญญา ในเรื่องความสง่างามนะวันอังคารมีนะมีความสง่างามกับเขาเหมือนกันนะคะ เออ แม่หมอมองว่าคุณสง่างามตั้งแต่ไพ่ใบนี้ใบนี้ออกมาแล้วล่ะนะมันเหมือนกับว่าสง่างามในด้านความแข็งแกร่ง อืม ดูสง่าแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการสำหรับบางคนนะคุณอาจจะเสียงเพราะก็ได้หนึ่งนะเสียงเพราะสองร้องเพลงเพราะสามพูดเพราะ อะไรก็ได้ บางคนมีทุกอย่างเลยก็ได้นะคะ แม่หมอจะบอกว่าสิ่งสิ่งนี้แหละเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้คนเข้าใกล้คุณอยากอยากเข้าใกล้คุณ คุณนะเป็นคนที่พูดจาค้าขายเก่งนะเสน่ห์ของคุณอยู่ตรงนี้ด้วยคุณเสน่ห์ของคุณไม่ได้ดึงในเรื่องของความรักเงินทองหรือเอ้ยกัลยาณมิตรหรืออะไรนะแต่คุณดึงในเรื่องของเงินทองนะคะเออดึงในเรื่องของทรัพย์สินด้วยคำพูดคุณอะเสน่ห์เสน่ห์ของคุณอยู่ที่คำพูดนะแล้วดึงในเรื่องของเงินทองเข้ามาในชีวิตด้วย มาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีนะคะ มาดูกันว่าไพ่สำรับนี้จะบอกถึงมหาเสน่ห์ชาววันอังคารว่ายังไงบ้างนะคะ โอ้หนึ่งดาบนะคะ คุณเป็นนักรบจริงๆหนึ่งถ้วยด้วย นักรักด้วย โอ้ <laughs> นักรบและนักรักนะคะ คนวันอังคารมาดูต่อนะ เดี๋ยวว่ากัน The Fool นะคะสิบเหรียญสุดยอดเหลือเกิน โอ้โห Emperor นะคะ วันอังคารนี่เสน่ห์ของคุณแม่หมอจะบอกว่าบางคนเจ้าชู้นะคะ บางทีอ่ะมันไม่เชิงว่าคุณจะเจ้าชู้นะ แต่คุณเป็นคนที่ friendly แล้วคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณมีในเรื่องของเสน่ห์เสน่ห์อำนาจด้วย มันเป็นจุดจุดหนึ่งที่คนเข้ามาหาคุณเอง บางครั้งคุณไม่ได้เข้าไปหาเขาแต่เขาเข้ามาหาคุณเองแบบนี้เป็นต้น ด้วยความที่คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นคนที่สู้ยิบตานะ ถ้าสมมติว่าอะไร คือไม่สำเร็จไม่ได้อะจะเอาแต่อยากได้ต้องได้ ต้องชนะแบบนี้เป็นต้น แล้วคุณจะฝ่าฟันจนแบบ จนแบบมันต้องได้อะ <laughs> เข้าใจไหมเออ นั่นแหละนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ friendly นะคะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มีคนมามอบรักให้คุณอยู่เสมอๆหนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ มีคนมามอบรัก มีคนมามอบสิ่งดีๆ ให้กับคุณเสมอๆเลย แม้แต่ว่าตัวคุณเองก็เฉกเช่นเดียวกัน คุณก็มอบสิ่งดีๆแบบเนี้ยให้กับคนอื่นด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่น่ารักคนนึง เป็นคนที่น่าเข้าใกล้เลยแหละนะคะ เออ ในเรื่องน้ำจิตน้ำใจด้วยนะคะ แม่หมอมองว่าคุณมีตรงนี้ให้กับคนอื่นด้วย มันทำให้ มีคนรักคุณนะคะ หรือว่าเป็นเป็นความเป็นเสน่ห์ของคุณนั่นเอง บางครั้งคุณเป็นคนชิลๆ บางมุมนะ ต้องบอกบางมุมนะคะ คนเรามันมันจะไม่ได้มีแบบทุกมุมหรอก บางมุมคุณเป็นคนที่ชิลๆ แล้วบางครั้งคุณไม่ได้ไม่ได้คิดร้ายกับใคร หรือคุณไม่ได้ ไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายอ่ะ แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีคนนึงนะ นะคะ อืม หรือเป็นคนชิลๆ เป็นคนที่สบายๆ บางครั้งอ่ะ บางครั้งก็ไม่ได้คาดหวังกับอะไรที่มากมาย แต่บางครั้งถ้าบทจะคาดหวังหรือจะได้ต้องได้ มันเป็นแบบนั้นนะคะ บทชิลๆ เออ นะ ก็จะมีอารมณ์นี้ด้วยนะคะ การเงินดีมาก มหาเสน่ห์ของคุณอยู่ที่เงิน คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง การเงินดีนะคะ เออ การเงินมักจะดีมากๆ บางคนเสน่ห์ของคุณอยู่ที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน ความยิ่งใหญ่ ความใหญ่โต หรือบุคลิกภาพที่ดูองอาจ สง่าผ่าเผย แบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ องอาจสง่าผ่าเผยนะคะ มาดูต่อ เสน่ห์มหาเสน่ห์ของคนวันอังคาร โอ้โห The Sun เอา Tower โอ้ ตัวแทนวันอังคารมาเลยนะคะ The Sun แล้วก็ Tower นะ Tower ขึ้นมาไม่แปลกหรอก <laughs> แม่หมอจะบอกเลยนะ ไม่แปลก อ่ะ สามดาบนะคะ แล้วก็อะไรอีก เอ่อ อะไรนะ King of King of Wands นะคะ ความร้อนแรงนั่นเอง คนวันนั้นวันอังคารนี่นะ แม่หมอจะบอกว่าเวลาโมโหคือก็ฟาดเปรี้ยงเดียวจบ จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันเหมือนกับว่าระเบิดตุ้มเดียวเลย ไม่ทนนะ บางทีอัดอั้นมาก็แบบเปรี้ยงเดียวเหมือนกัน แบบนี้เป็นต้นนะคะ เวลาจบนี่คือจบเลยนะ เอาให้จบเลย มัน มันอย่างนั้นเลยนะ อารมณ์จะค่อนข้างแรง ติดกับสามดาบอีกต่างหากนะ ติดกับ King of Wands แรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างไพ่ก็เตือนคนที่เกิดวันอังคาร ใช้ในเรื่องสติให้มาก เช่นเช่นใบนี้ที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าบางครั้งไพ่ขึ้นมาเตือนสติคุณนะคะ วันอังคารเนี่ยแรงอยู่แล้วนะคะ ดูนะสามดาบนะ มีแต่แล้วเราแม่หมอจะบอกว่าบางครั้งนะคุณเจ็บปวดด้วยด้วยพฤติกรรมหรือว่าอารมณ์ของคุณเองนั่นแหละ ไม่ได้เจ็บปวดเพราะใครหรอกบางครั้งอะนะ เพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยคุณ <laughs> คุณน่าจะทำคนอื่นเจ็บปวดมากกว่านะ อืม นะคะ ส่วนใหญ่จะเจ็บปวดเพราะเพราะการกระทำของตัวคุณเองนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นความประมาทเลินเล่อหรืออะไรก็ตามนะ หรือความรุนแรง ความอารมณ์ร้อนอ่ะเออความอารมณ์ร้อนอืมแต่ถามว่ามันมีเสน่ห์ไหมมันมีเสน่ห์นะคะมันเป็น คุณมีเสน่ห์เรื่องแบบนั้นด้วยนะคะเออก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะ อืมที่ทำให้คนลุ่มหลงคุณด้วยแต่เสียอย่างเดียวคือเรื่องอารมณ์แค่นั้นเองอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกแค่นั้นนะคะคุณเป็นคนที่มองหาโอกาสให้กับชีวิตตลอดเวลามองหาความก้าวหน้ามองหาโอกาสตลอดเวลาคุณเป็นคนที่น่ารักมากๆคนหนึ่งเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมักจะประสบความสำเร็จนะคะเอ่อมีคนรักใคร่เอ็นดู คุณอาจจะเป็นคนที่มีคนรู้จักคุณเยอะมีชื่อเสียง แน่นอนคนที่มีเสน่ห์นะจำไว้เลยนะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มไหนในแวดวงธุรกิจอะไร จะมีคนรู้จักคุณเยอะ แต่ในด้านที่ดีนะไม่ใช่รู้จักในด้านแย่ๆนะคะเออคนมีเสน่ห์จะเป็นแบบนั้นนะมันเหมือนกับว่าใครๆก็อยากรู้จักเออแบบนี้เป็นต้น แล้วบางคนน่ะเป็นคนนิสัยเด็กๆขี้เล่น ขี้เล่นอันนี้คือเสน่ห์คุณนะขี้เล่นมุมขี้เล่นนะมีนะมุมเราคือจะบอกว่า อังคารเนี่ยเขาเป็นอะไรที่แบบพลิกด้านเข้าใจไหมอีกด้านหนึ่งพอดีพอดีปุ๊บนะก็ดีดีมากน่ารักเป็นคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะเด็กๆแต่พอพลิกอีกด้านหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งทันที เข้าใจไหมเอออังคารเขาจะเป็นแนวนั้นนะคะบางคนหน้าเด็กบางคนตัวเล็กๆอันนี้คือเสน่ห์ความน่ารักของคุณ อ่ะมาดูกันต่อสุดท้ายละนะห้าใบสุดท้ายเสน่ห์ของคนวันอังคาร มีอะไรอีกมาดูกัน มหาเสน่ห์สิมหาเสน่ห์ของคนที่เกิดวันอังคาร เก้าดาบโอ้ไพ่ High Priestess นะคะแล้วก็อะไรนะนี่ Queen อ๋อไม่ใช่ Princess of Cup นะคะอันนี้ แปดดาบเห็นไหมส่วนใหญ่จะเจอดาบแรงๆอังคารจะเป็นอย่างนั้นมันร้อน <laughs> มันร้อนนะอารมณ์ร้อนนะห้าถ้วยไอ้ห้าเหรียญขึ้นมาอีกต่างหาก แบบนี้เป็นต้น นะ อังคารเนี่ยเป็นคนที่เวลาดีดีใจหายเวลาร้ายนี่ร้ายน่าดูมันเป็นแบบนั้นคุณเห็นไหมดาบคุณนะจะขึ้นแรงกว่าชาวบ้านเขาเลยสามดาบอย่างนี้แปดดาบเก้าดาบอย่างนี้ติดกับห้าเหรียญอย่างนี้นะคะแล้วเวลาแรงขึ้นมาเนี่ยมันพังหมดอืมอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนมันพังหมดแล้วกระทบกับใครกระทบกับคุณนั่นแหละนะคะเออความแรงความร้ายเนี่ยกระทบกับคุณนั่นแหละอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือนนั่นแหละนะ แต่เสน่ห์คุณเวลาน่ารักน่ารักมากนะคะน่ารักมากๆต้องบอกอย่างนี้เวลาดีดีมากอืมเป็นคนอ่อนหวานเป็นคนไม่ไม่ใช่อ่อนเป็นคนอ่อนหวานนะแต่แบบ เวลา เวลาอีกอารมณ์นึงอ่ะเออคุณก็จะเป็นคนที่ที่จิตใจดีอืมที่จิตใจดีที่น่ารักที่แบบ เข้าถึงความรู้สึกของคนอื่นได้ดี คุณเป็นคนเข้าถึงความรู้สึกคนอื่นได้ดีนะจริงๆแล้วอ่ะคนวันอังคารนะคะเวลาใจเย็นเวลาเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากมาย มีเสน่ห์แบบลึกลับน่าค้นหา เออ เสน่ห์ของคุณจะเป็นเสน่ห์หลงไหลด้วยนะ เสน่ห์หลงไหล น่าหลงไหล น่าค้นหาแบบนี้เป็นต้น อืม จะผิดกับเวลาร้าย เวลาร้ายก็จะหมดเสน่ห์ไปเลย มันจะเป็นแบบนั้นนะ ใครจะไปรักกับคนที่แบบอารมณ์แรงอ่ะ เออ อะไรเงี้ยกำลังโกรธโมโหเงี้ย มันก็หมดเสน่ห์ถูกไหมอืม นะคะ แล้วก็เสน่ห์ของคุณอยู่ที่เซนส์สัมผัสญาณปัญญา เป็นคนที่รู้รู้อะไรเร็วนะ คุณน่ะนะ เรียนรู้หรือรู้อะไรแบบรวดเร็วแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือเสน่ห์ของคุณ บางคนรูปงามอย่างที่บอกไปนะคะ โอเค ประมาณนี้แหละนะ แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ